สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมา
วันนี้นะคะ
รีวิวสกุชชี่ที่ขายนะคะล็อตใหม่นะคะ
รีวิวสกุชชี่เหรอ
นะคะก็ ชื่อร้านนะคะก็นี่ค่ะ ing-aom squishy shop นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ ing-aom squishy shop นะคะ ตามชื่อร้านเลยนะคะ แต่ว่าตัวจะชิดติดกันเลยนะ ค่ะสกุชชี่นะคะก็มีเยอะมาก คือมาใหม่เยอะมากเลยนะคะ ค่ะไปดูเลยค่ะ ดูแบบละเอียดกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นสกุชชี่เออ เออเขาเรียกว่าบันหน้าตลกเฮดบันหน้าตลกนะคะ นี่นะคะ สโลนะคะล็อตนี้สโลทุกชิ้นเลยนะ คือเสียงน้องไอนะคะ ค่ะมาดูแบบละเอียดกันเลยนะคะ ค่ะหน้านะคะก็จะมีตามนี้เลยค่ะ สีก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหน้าแคป ถ้าสนใจแคปรูปมาเลยได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปดูที่หน้าโฮมในไลน์ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นหน้าปิ๊งปิ๊งนะคะ อันนี้เป็นหัวใจนะคะ หัวใจนะคะก็จะมีสีเหลืองค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหน้าโหดนะ หน้าโหดนะคะ มีสีน้ำตาลแล้วก็สีเหลืองนะคะ สโลนะคะ นุ่มด้วย แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าแบบหวานแหววนะคะ สีน้ำตาล สีเหลือง แล้วก็สีชมพูค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมา เออบีบให้ดูนะคะ เราขอสีชมพูนะคะ ขออนุญาตนะคะ สโลมากเลยนะคะ ข้างหลังมันก็จะมันๆนะ นะคะ ไปดูต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ เออ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ ขนาดไซส์ medium medium นะคะ ขนาดไซส์ปานกลางเลยนะคะ ก็มีสีนี้สีเดียวนะคะ ข้างหลังจะเป็นมันๆนะคะ สโลนะ บีบให้ดูแบบนี้ นะคะ สโล เดี๋ยวบีบข้างในให้ดูดีกว่า คือสโลทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ เราลืมบอกราคา เออ ทุกชิ้นนะคะ ราคา ยี่สิบเก้า บาทหมดเลย รวมที่ ทุกชิ้นนะคะ ทุกชิ้นในล็อตนี้เลย ยี่สิบเก้า บาท ถูกมาก ถูกกว่าล็อตที่แล้วมาก แล้วก็ดีกว่าล็อตที่แล้วมากเลยนะ ไปดูล็อตต่อไป ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวหมูนะคะ แบบนี้นะ นุ่มสโลนะคะ ทุกชิ้นเลย เราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเฮดเอ่อแพนด้าเฮดบันนะคะ อันนี้จะเป็นไม่มีโดไม่มีโบแต่หน้าแลบลิ้นนะคะ อันนี้ก็ไม่มีโบแต่หน้ายิ้มนะคะ อันนี้จะเป็นโบสีแดงนะคะ หน้ายิ้ม อันนี้เป็นโบสีชมพูนะคะ นุ่มสโลทุกชิ้นเลยนะคะ ยี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ นี่เลยค่ะดีไลน์นะคะ ถ้ามองไม่ชัดนะคะ หรือว่าไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย